โอเคครับ เดี๋ยวผมมารีวิว R15 นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ผู้หญิงใช้นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ละกันครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ วิ่งน้อยนะครับคันนี้ครับ มาดูเครื่องกันครับ เครื่องยนต์สภาพคือ สภาพคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพรถเนี่ย คือตำหนิไม่มีครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ เอาไปขับอย่างเดียวครับ สวยๆเลยครับ รถไม่มีรอยครับ ไม่ล้มไม่ชนครับ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยครับ อะไหล่แต่งมีครับ มีมือเบรกมือคลัตช์นะครับ แล้วก็ชิวหน้านะครับ แล้วก็เป็นกัน กันอะไรไม่รู้ กันล้มปะ กันล้มแล้วก็มีตัวครอบโซ่นะครับ มีอะไรบ้าง ยางเหลือๆครับ รถวิ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับ ก็คือท้ายเดิมมีให้นะครับ อยู่ที่บ้าน ท้ายเดิมมีให้นะครับ สภาพสวยๆครับ รถจบ เอาไปใช้งานอย่างเดียวครับ รับประกันครับ คันนี้รับประกันได้เลย สวยแท้แน่นอน โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ R15 ปี สองพันสิบแปด สภาพสวยๆครับ